Friendly นู่นนี่เราคิดของเราแบบนี้แล้วในที่สุด ครูก็ได้เป็นคนที่ ครูคิดว่าครูอยากเป็นแบบนี้ คุณเห็นอะไรไหมนี่ไงทุกคน แค่เราเปลี่ยนความคิดว่าเราคู่ควร เราก็จะได้สิ่งที่เราคู่ควรนะคะเพราะฉะนั้นคุณอย่าไม่ตั้งเป้าหมายวันนี้หักดิบตัวเองกล้าตั้งเป้าหมายชีวิต การตั้งเป้าหมายชีวิตนะคะทุกคนหนึ่งคุณครูตั้งเป้าหมายว่าฉันจะต้องมีอิสระสองมันต้องง่ายๆสบายๆฉันต้องลงมือทำอะไรก็ได้ที่มันสำเร็จได้แบบง่ายๆสบายๆไม่กดดันแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความสุข นี่คือการตั้งเป้าหมายของครูค่ะว่าครูอยากมีอิสรภาพ เสร็จแล้วค่ะทุกคนฟังให้ดีนะคะ หลังจากนั้นเป็นต้นมาทุกคนครูตั้งใจมากเลยนะว่าเราจะสำเร็จเพื่อตอบแทนครูบาอาจารย์นี่คือสิ่งที่ครูค่ะมีไว้เทิดทูนบนหัวเลยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับครูก็ตามไม่ว่าใครจะเข้าใจอะไรครูผิดก็ตาม ทุกคนเชื่อไหมการที่ครูมาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ครูนำสิ่งที่ครูเรียนแล้วมาประสบความสำเร็จแล้วครูมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำเพราะครูไม่อยากตายโดยการที่ตายแล้วต้องเป็นภาระลูกหลานตายแล้วไม่มีทรัพย์สินตายแล้วแบบไม่มีคุณค่าครูไม่อยากเป็นคนนั้นนะคุณเข้าใจไหม ครูก็เลยตั้งใจว่าฉันจะตั้งใจเรียนฉันจะตั้งใจทำฉันจะไม่ท้อถอยฉันมีพ่อฉันมีแม่ฉันมีลูกฉันเป็นคนคนหนึ่งถ้ามีคนคนหนึ่งทำได้ฉันต้องทำได้นี่คือสิ่งที่ครูปักเป้าปักหมุดแล้วครูก็ทำมันทุกคนทำทำเหนื่อยไหมโคตรเหนื่อยท้อไหมแม่งโคตรท้อมีบททดสอบไหมสุดๆมีเหมือนทุกคน แต่สิ่งที่ครูมองอยู่ข้างบนคือฉันจะต้องทำให้ครูภูมิใจฉันจะต้องทำให้ครอบครัวฉันภูมิใจ มันต้องมีบททดสอบแน่นอนทุกคนหลังจากที่ครูเรียนประสบความสำเร็จครูเอามาสอนครูขึ้นครูก็ถูกรับเชิญจากครูบาอาจารย์หลายท่านอย่าง อาจารย์ป๊อปเนี่ยค่ะก็เชิญครูขึ้นเป็นเกรสนะคะในงานของท่านครูก็โอ้แบบจัดเต็มให้เลยอะไรแบบนี้ค่ะว่าครูสำเร็จได้ยังไงมันก็จะต้องมีบางคนแบบ เหมือนกับแบบว่าทุกคนเข้าใจเนาะในบทบาทที่ครูมาตรงนี้ ครูเป็นครูที่สอนฟรีแน่นอนครูก็ต้องโดนโจมตีว่าไม่เห็นค่าของวิชาเอามาสอนฟรี หรือถูกแบบแรงกระแทกเยอะมากก่อนหน้านี้โดนแรงกระแทกหนักมากค่ะว่าแบบ ทำไมไม่เห็นคุณค่าของวิชาเอามาสอนฟรีได้ยังไง ใครที่เรียนมาต้องเห็นคุณค่าสิต้องให้วิชามีคุณค่าถ้าวันหนึ่งที่เขาคนนั้นไม่เคยใกล้ตาย เขาจะไม่รู้ความรู้สึกครูเลยเพราะฉะนั้นครูไม่โกรธครูแค่ปล่อยผ่านแล้วทำใจ ครูคิดแค่ว่าในวันที่ครูใกล้ตายอ่ะทุกคนครูไม่มีเงินเลยแล้วครูต้องไปกู้เงินซึ่งโอกาสการกู้น้อยมากใครมันจะให้ยืมมีหนี้ขนาดนั้น บัตรเครดิตอะไรโอ้เอามารวมกันเพื่อให้ได้เงินเพื่อนนะทุกคนแบบ เป็นผู้จัดการ ห้างแห่งหนึ่งอ่ะ ไม่เก็บค่าน้ำมันเราเลย พาเราไปเพราะรู้ว่าเราเป็นยังไงอย่างเงี้ย มันเจ็บนะทุกคนที่เฮ้ยก็กูกำลังใกล้ตายอ่ะ มันไม่มีอากาศหายใจอ่ะเราก็อยากได้อากาศหายใจที่มัน แต่เราต้องดิ้นไปกันใหญ่อ่ะทุกคนมันก็เลยคิดเองอะค่ะ วันหนึ่งถ้าครูมีโอกาส แล้ววันที่ครูคิดนะทุกคนโอกาสมันลิบหลี่มากมันแทบไม่เห็นแสงเลยในวันที่ครูคิดว่าวันหนึ่งถ้ากูสำเร็จนะมึงอย่างเงี้ยถ้ากูทำได้สักเรื่องนึงนะมึง กูจะเอามาให้ฟรีเลยนี่คือสิ่งที่ มันประกาศออกไปเองอ่ะทุกคนมันประกาศด้วยสมองอันที่แบบ เฮ้ยอยากเรียนอยากสำเร็จอ่ะแต่ไม่มีตังค์อ่ะเฮ้ยอยากไปอยู่กับครูบาอาจารย์ท่านนี่โอ้ยใช้เงินเป็นแสนเลยเหรอวะโอ้ยอยากไปนั่งตรงนี้ต้องใช้เงิน 50,000 คือมันกดดันตัวเองมากอ่ะแต่มันอยากรู้อ่ะเข้าใจไหมมันอยากสำเร็จมันอยากสำเร็จอ่ะแต่มันไม่มีตังค์อ่ะทุกคนมันกลายเป็น ถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสนะ เราอยากให้ฟรีจังเลยเราคิดแบบนี้ค่ะ พอวันหนึ่งที่ครูทำได้ทุกคน วันหนึ่งที่ครูหมดหนี้ วันหนึ่งที่ครูมีคฤหาสน์ได้ วันหนึ่งที่ครูมีบ้านมีรถมีเกินความคาดหมายมีเกินสิ่งที่ครูจะคาดฝันนะคะ มันทำให้ครูนึกถึงปฏิฐานแรกที่ครูบอกว่ากูจะสอนฟรีทั้งชีวิตกูจะไม่เก็บค่าคอร์สใครแม้แต่บาทเดียว บางคนบอกว่าสอนฟรีไม่มีคุณค่า บางคนเรียนไม่สนใจ เพราะ อะไรอย่างเงี้ย ครูช้ำมาเยอะทุกคนเจ็บมาเยอะร้องไห้กับตัวเองก็เยอะ เคย